เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Life is Strange ใน episode ที่ 3 อันนี้เป็น part ที่ 2 นะครับ
Look everywhere, Max.
ดูให้หมดทุกที่แม็ก
There has to be some info in the student files.
มันต้องมีไฟล์เอกสารข้อมูลนักเรียนแน่ๆ เอาละ นี่ก็เป็นแฟ้มเต็มไปหมดเลยครับ เราดูไหนก่อนดี อันนี้มีให้ search ค้นเลย
Tumbleweeds.
เอ้า เวรกรรม นี่ทั้งกองเลย จริงเหรอเนี่ย
Weird. This asshole has a spotless record.
ไอเวรนี่ไม่มีประวัติเสียอะไรเลย
Like I'm not gonna read my own personal file.
อย่างกับ ว่าฉันจะไม่อ่านข้อมูลของตัวเองงั้นแหละ
This file is going to be so spotless, I'll projectile vomit.
ของ ยายนี่ก็ไม่มีอะไรประวัติเสียเลย อยาก จะอ้วกให้พุ่งไปสัก10 เมตร GPA 3.9 เนี่ย ของเรา 2.8 เอง โอ้แล้วเนตัน 3.7 เป็นไปได้ โอ้โห เกรดกระฉูดเลยนะ
I have to make sure Warren doesn't have a criminal background.
ฉันต้องเช็คให้ แน่ใจว่าวอร์เรนไม่มีประวัติอาชญากรรม โอ้โห วอร์เรน 4.0 ครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ
Only two more files to go.
เหลืออีก 2 ไฟล์ เอาล่ะจำได้ว่าตรงนั้นมีของเคสอยู่
This pretty much sums up Kate.
โปรไฟล์ เคสน่าจะสรุปได้ว่า เป็นคนน่ารักแล้วก็ขี้อาย
Shy and sweet.
แต่ว่ามาอยู่ผิดที่ไปหน่อย
And in the wrong place.
ประวัติอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เกรด 3.9 ครับ น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่พยายามจะโดดตึกนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับไอ้วิดีโอคลิปนั่นน่ะ โอเค
Let's nab this last file, Sherlock.
ได้เวลาไป ฉกไฟล์สุดท้ายมาแล้วเชอร์ล็อก อยากพูดมานานแล้วคำนี้
Always wanted to say nab.
เราต้องควรจะปิดไฟคืนไหม เดี๋ยวมันรู้ว่าเราแอบเข้ามา เอาล่ะ เราต้องหาอีกใช่ไหม อีกไฟล์หนึ่งหรือไงเนี่ย อยู่ไหนนะอันนี้ปะ
Rachel doesn't seem so troubled based on all this.
ดูจากเอกสาร นี่ ราเชลก็ไม่ใช่พวกก่อปัญหา อะไรนี่นะ
But there's not much here about the police investigation.
แต่ไม่เห็นจะมีอะไรเกี่ยวกับการสืบสวนของตำรวจเลย ดู GPA ราเชล 4.0 น่ะ สรุปราเชลหายไปที่โรงเรียนก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรมากมั้งเนี่ย แค่บอกว่าหายตัวไปเฉยๆแล้วก็หวังว่าคงจะกลับมาเรียนอีกครั้งหนึ่ง
Man, I don't blame the principal for expelling Chloe.
ฉันไม่โทษผอ. เลยที่ไล่โคล อี้ออก ยายโคลอี้ ดื้อเอ้ย
Bad Chloe.
โคลอี้ <laughs> โดนไล่ออกประทับตาไว้เลย เกรด 1.7 น่ารักจริงๆ มีรายงานของตำรวจด้วยเหรอ โอ้โคลอี้เอ้ย
I think we found everything in here.
ฉันคิดว่า ฉันหาครบทุกอย่างแล้วล่ะ
I should go join Chloe now.
ได้เวลาไปหาโคลอี้ละ เอาล่ะ หาครบแล้ว โคลอี้ แม็กซ์
Max, you better come check out these files.
เธอมาดูอะไร นี่สิ
Nathan accuses Rachel of bringing drugs on campus,
เนธันใส่ ความว่าเรเชลเอายาเข้ามาในโรงเรียน แล้วพ่อเลี้ยงเวรของฉัน
and my step troll went along because he thinks Rachel is a bad influence on me.
ก็ตามน้ำ ไปเพราะคิดว่าเรเชล น่ะเป็นเพื่อนที่ไม่ดีสำหรับฉันไอ้พวกเวร
Assholes.
If David is teaming up with Nathan Prescott,
ถ้าเดวิดจับคู่กับเนธันเพสกอตแล้วก็
that's a bad sign.
นี่มันแย่แน่ๆ
Nathan Prescott III.
โอ้ยเนธันรุ่นที่ 3 เงินเยอะเหลือเกิน
Ooh, so money.
รู้ไหมว่าตระกูลเพรสกอตน่ะ
And you know the Prescotts dropped major bank to bury Nathan's real file.
ทิ้งเงินก้อนเบ้อเริ่มเลย เพื่อจะฝังไฟล์ตัวจริงของ เนธันดูสิเพียบเลย
Look, it reads like a rap sheet. Bad grades, teacher complaints, secret probation.
เกรดห่วยอาจารย์บนมีทันบน ลับๆด้วยแต่ฉันกลับโดนไล่ออกเนี่ยนะ
But I was expelled?
At least Nathan was finally suspended.
อย่างน้อยเนธันสุดท้ายมันก็โดนไล่ออกแหละ
Check out that note.
ดูโน้ตนี่สิ
Open it.
เปิดหน่อย
It's just some crazy drawing.
นี่มันก็แค่วาดอะไรมั่วๆนี่
It's not a drawing.
มันไม่ใช่การวาด
Look.
ดูสิ เรเชลอยู่ใน
Rachel in the dark room.
ห้องมืด
Rachel in the
เรเชลอยู่ในห้อง มืด
dark room. Over and over.
เขียนซ้ำไปซ้ำมา นั่นแหละ
That's it.
That's
นั่นมัน บ้านะเนี่ย
fucked up. What does this even mean?
มันหมายความว่าไงเนี่ย เนธานนี่มันโรคจิตเต็มขั้นชัดๆ
Nathan is truly psychotic.
ฉันรู้อยู่แล้วว่ามันต้อง
I know he has something to do with Rachel missing.
เกี่ยวกับเรื่องที่เรเชลหายตัวไป
Whoa,
ว้าว
listen to this.
ฟังนี่สิ เดวิดเอ็มในหัว
David M. always asks what's going on in my head.
ฉันถามเสมอว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเดวิดเอ็
David M.
มช่วยฉันสะกดรอยตามคนที่เขาสะกดรอยตาม
always helps me follow those he follows.
ฟัง ดูกำกวมมีเลสในเนาะ
It's pretty cryptic.
เปล่าเลย
No, it sounds like they formed some sort of weird team, superheroes.
ฟังดูเหมือนเขา จับคู่กันเป็นทีมแปลกๆมากกว่า
Jesus.
ตายแล้ว
David was stalking Kate,
เดวิดสะกดรอยตามเคทหาเรื่อง ทะเลาะกับฉัน
hassling me,
แล้วตอนนี้เรารู้อีกว่าเขาเกี่ยวข้องกับเรเชลด้วย
and now we know he was all over Rachel too.
Oh, we are so going into his garage files.
โอ้ เราต้องไปดูเอกสารที่ โรงรถเขาแล้วล่ะ
Plus, I'm getting a little paranoid in here.
อีกอย่าง ฉันเริ่มรู้สึก พารานอยแล้วสิ
We got our info, let's bail.
เราได้ข้อมูลมาแล้วไปกันเถอะ แต่บางที
But maybe we shouldn't leave without a gift.
เรา ก็ไม่ควร ออกไปโดยไม่มีของขวัญนะ ไ ม่ เธอ
No, you are not taking the cozy chair.
ห้ามเอาเก้าอี้ที่นั่งสบายนี้ไป
Max, do your powers include mind reading?
แม็กซ์ พลังเธอนี่อ่านใจได้ด้วยหรือไง หรือว่าเธอเพิ่งย้อนเวลา
Or did you just rewind because I tried to steal the chair?
มา เพราะว่า ฉันพยายามจะขโมยเก้าอี้ไปแล้ว
Shit, I'm confused.
เวนฉันเริ่มงงละ
It's the powers of best friendship.
พลัง แห่งความเป็นเพื่อนสนิทต่าง หากฉันรู้ว่าเธอคิดอะไรน่ะ
I know how you roll. We should definitely get out of here.
เรารีบไปกัน เถอะเราใช้ดวงเรามาเยอะแล้ว
We pressed our luck enough.
นะ โอ้ นี่มันอะไรล่ะเนี่ย
Hello, what have we here? Holy shit!
โอ้โห แจ็คพอตปะชิง
Jackpot! Cha-ching!
Wowzer.
เงินสำหรับคนพิการเยอะมาก
That's a lot for the handicapped fund.
Dude, there's $5,000 here.
เพื่อนนี่มัน $5,000 เลยนะ
I could pay Frank back tonight.
ฉันเอาไปจ่ายคืนแฟรงค์ได้เลย
This will chill him out after you almost
มันน่าจะทำให้เขาใจเย็นลงได้บ้าง หลังจากที่เธอเกือบ จะยิงเขาน่ะ
shot him. Are you gonna make a big issue out of this?
นี่เธอจะ ทำให้เป็นเรื่องใหญ่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
Or just rewind and take the greenbacks for yourself?
หรือว่าย้อน เวลากลับมาเอาไปเอง
I hope you do that instead of lecturing me.
ฉันหวังว่าเธอจะทำอย่าง นั้นแทนที่จะมาเทศนาฉันนะ ไอ้ย่าจะขโมยหรือไม่ขโมยดีถ้าเราขโมยไปจ่ายแฟรงค์เรื่องก็น่าจะจบลงโดยดี แต่ถ้าเราขโมยเนี่ยผอ.มันก็ต้องรู้ป่ะว่ามีคนแอบเข้ามาในห้องเนี้ยไม่เอาดีกว่า
You really want to take money from the handicapped fund?
เธอ จะขโมยเงินจากคนพิการที่ ลงคอเลยเหรอ
I know you need to pay Frank back, but
ฉันรู้ว่าเธอต้อง จ่ายคืนแฟรงค์แต่ว่าฉันก็มีพลังเอาไว้
I've got my power to protect you, right?
ปกป้อง เธอใช่ไหม
There's a lot of power in that horse-choking wad of cash.
แต่เงินเยอะขนาดนี้ก็มี พลังอำนาจเหมือนกันนะ
But yes,
แต่ก็ได้แม็ก ซ์ผู้มีคุณธรรมพูดถูกอีกแล้ว
Moral Max is right again.
ก็คงงั้นนะ
I guess.
รีบออกไปจากออฟฟิศห้องเก็บศพนี่กันดีกว่า
Let's get the hell out of this office morgue.
I know that money would have helped Chloe and me.
ฉันรู้ว่าเงินนั่นจะ ช่วยโคลอี้กับฉันได้ เราเปลี่ยนใจแอบหยิบเองได้ไหม <laughs> โอเค หวังว่าโคลอี้คงไม่งอนเรานะ
That impish look scares me.
ทำหน้าซนๆอย่างนั้นฉันกลัวนะ อยากจะไปว่ายน้ำตอนกลางคืนไหมสระ
Care for a midnight swim? The Blackwell pool is ours.
ว่ายน้ำเป็นของเราแล้ว
Swimming?
ว่ายน้ำเหรอ เธออยาก
You want to take that risk now?
เสี่ยงดวงตอนนี้หรือไง
It's been a cray week.
อาทิตย์นี้ มันบ้ามากเลยนะ
You didn't let me take that money to pay off Frank, so if he pops a cap in my skull, at least allow me to have a little carefree fun for a few minutes.
เธอ ห้ามฉันไม่ให้เอาเงิน นั้นไปจ่ายแฟรงค์เพราะงั้นถ้าเขาเอากระสุนมายิง กะโหลกฉัน อย่างน้อยก็ขอให้ ฉันได้สนุกก่อนตายซะหน่อยเถอะน่า ว่ายน้ำป๋อมแปมนะ
Splish splash?
เธอพูดถูกเราน่าจะไปเล่นน้ำกันนะเว้ย
You're right. We hella deserve it. Splish splash.
ป๋อมแปมป๋อมแปม
Did you actually just say hella?
เมื่อกี้ เธอพูดว่าเว้ยเหรอ
I think I'm a bit bad influence on you.
ท่าทาง เธอติดนิสัยไม่ ดีของฉันไปแล้วสิ เรากำลังจะได้เห็นในสิ่งที่พวกเราอยากเห็นกันใช่ไหม
We're in the Otter's lair.
เราเข้ามาในรังของทีมตัวนาคแล้ว นะ
Big fucking deal. I want that heated water.
ช่างหัวมัน สิฉันแค่อยากลงไปว่ายน้ำอุ่นๆเท่านั้น เอง
We still have to play it cool, okay?
ใจเย็นๆหน่อยนะ ฉัน ยังต้องมาเรียนที่นี่
I still go to school here.
อยู่นะ
You can own this hellhole once you figure out your rewind power.
เธอยึดโรงเรียนนี้ได้ เลยถ้าเธอ รู้ที่มาที่ไปของพลังของเธอได้
Chloe is so psyched for girls' night out, so I better follow her evil plan.
โคลลี่ ตื่นเต้นมาก ที่ได้ออกมาเที่ยวกลางคืนกับเพื่อน สาวฉันก็น่าจะตามๆเขาไปซะหน่อย
Boys or girls?
ฝั่งผู้ชายหรือผู้หญิง เอาล่ะสิ ไป locker room ฝั่งไหนดีครับ ผู้ชายผู้หญิงดี ถ้าคิดตามมุมมองแม็กซ์เนี่ย ก็ได้เข้าห้องน้ำผู้หญิงอยู่แล้วปะ เพราะฉะนั้นอุตส่าห์แอบมาแล้วเนี่ยแม็กซ์ก็ควรจะไปเปิดหูเปิดตาครับ ไปดูว่าห้องน้ำผู้ชายเป็นยังไง ฝั่งผู้ชายสิ
Boys, of course. Figures.
กะแล้วไม่โรคจิต
Perv.
เดี๋ยวฉันไปดูก่อนว่าสระน้ำมันอุ่นหรือเปล่า
Let me check to see if the pool's heated.
<laughs> ไป let's go เอาละมีอะไรให้ดูบ้าง แจ็คเก็ตของใครก็ไม่รู้
I guess somebody forgot their Blackwell spirit.
สงสัย มีบางคนลืมจิตวิญญาณของแบล็กเวลไปซะแล้ว
No way am I touching Zach's jersey.
ฉันไม่มี ทางไปจับเสื้อของแซครีแน่ๆ เอ้าทิ้งโทรศัพท์ไว้อย่างนี้เลย
Zach is really careless.
แซคนี่ไม่ ระวังอะไรเลย เขาไม่รู้เรื่องไงถ้าฉันเห็นจะเกิดอะไรขึ้น
Doesn't he know what happens when I'm around?
เอ้ย ฉันกำลังคิดเรื่องทะลึ่งทะลึ่งกับเธออยู่นะ เยี่ยมไปเลย เธอกำลังใส่ชุดอะไรอยู่ล่ะ ก็แค่มีสร้อยคริสตัลแล้วก็โทรศัพท์แค่นั้นเอง โอ้ร้อนแรงมากเลย แล้วเธอล่ะ ใส่ชุดอะไรอยู่ ฉันกำลังอยู่ในห้องล็อกเกอร์ ใส่แค่เสื้อเจอร์ซี่แล้วก็นั่งอยู่บนฟุตบอล My Football อ่ะ มันเล่นสแลงหรือเปล่า แบบว่านั่งเปลือยเปล่าไม่ใส่กกนอะไรเงี้ย ล็อกเกอร์ของวอร์เรน
Betty developed that in Jefferson's class.
ท่าทางเขาจะถ่ายมาตอนใน คลาสเจฟเฟอร์สัน
But why?
แต่ว่าทำไมกันนะ เปิดมาตกใจหมด เอ้ย เนธานเนธาน
It's okay for Nathan to be hooked on these drugs,
ถ้าเป็นเนธา นใช้ยาพวกนี้ก็คงไม่เป็นอะไรสินะ
right?
ยาอะไรวะไดอะซแพม ใช่พวกยาแบบระงับประสาทปะ ไม่ต้องห่วงทุกอย่างมันแย่หมดแหละโอ้โหให้กำลังใจมากเลย โอ้โห สมกับเป็นห้องน้ำผู้ชายจริงๆนี่อะไรเนี่ย Victoria loves the D Victoria รัก เจ้าจู รักจอจาน Victoria รักจอจานโอ้โห Max is a feminazi เฮ้ยมันต้องเป็นคนเดียวกับที่ส่ง message มาหาเราแน่ๆเลยอะไอเบอร์ที่ไม่โชว์เบอร์อะ มันเล่นคำระหว่างเฟมินิสต์กับ นาซีครับเฟมินิสต์คือพวกแบบ สิทธิ ผู้หญิงจ๋าอะไรประมาณเนี้ยส่วนนาซีก็พวกแบบบ้าอำนาจพอมาเล่นคำรวมกันก็เลยเป็นพวกแบบคลั่งสิทธิสตรีอย่างแรงประมาณนี้ I love Warren Gay Ram <laughs> เดี๋ยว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  มันมองว่าวอร์เรนเป็นเกย์เหรอหรือว่าดูเรียบร้อยติ่มๆเกินไป เดน่ามองไม่เห็น อะไรเนี่ยเดน่า needs a baby daddy เดน่าต้องการ อะไรวะพ่อทารก ประมาณว่าต้องมีป๋าเปล่า69เหตุผลที่จะ ชึดและเชล อ่ะอยู่นี่เอง เราทำอะไรได้บ้างโดดลงน้ำมาได้ไหม ไม่ได้ แม็กซ์ไปเปิด
Max, try to find the light for the pool.
ไฟสระว่ายน้ำหน่อยสิฉันอยากเห็นพวกฉลามน่ะ
I want to see the sharks.
ตัวนาคไม่ชอบฉลาม
Otters don't like sharks.
นะพวกมันชอบกัด
They bite.
ฉันก็ด้วยไปเปิดไฟหน้า
So do I. Hit that light.
ไง ให้เราไปเปิดไฟอีก แล้วไฟอยู่ไหนล่ะ เมื่อกี้เราออกมาทางนี้หรือเปล่า อ๋ออันนี้กลับมาห้องล็อกเกอร์แล้วครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันคนละห้องนี่หว่ามันมีสองห้อง เดี๋ยวนะ มีตีนกบด้วย อ๋อ อันนี้เป็นล็อกเกอร์ฝั่งผู้หญิงครับ ทำไมมีล็อกเกอร์เดียวที่สีไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ย ล็อกเกอร์วิกตอเรีย
So, Victoria's secret is selfies.
ความลับของวิกตอเรียก็คือชอบเซลฟี่
Go fuck your...
ไปตายกับ
No.
ไม่ เจฟเฟอร์สันบอ
Jefferson said don't confuse art with the artist.
กว่าต้องแยกเรื่อง งานกับเรื่องส่วนตัวให้ออก
These are cool shots.
รูปพวกนี้ก็สวยดีนะ ชอบว่าแต่เราถ่ายเซลฟี่เนาะตัวเองก็ถ่าย เอ๊ ไม่น่าใช่ตรงนี้ครับ วิ่งไม่ได้เหรอ วิ่งไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว เปิดไฟที่ไหน ห้องกาดหรือเปล่า
There has to be a control panel for the lights around here.
สวิตช์เปิดไฟ น่าจะอยู่แถวๆนี้ นะ นี่มั้ง อะ โคลอี อะ เดี๋ยว นี่คือชุดว่ายน้ำหรือชุดชั้นในเนี่ยเอ้ย โดดลงไปแล้ว
Time to do or dive, Max.
ได้เวลาดำดิ่งแล้วแม็กซ์ เราถอดชุดยังไงอะ นี่ลงทั้งชุด มันไม่ชุดว่ายน้ำนี่หว่า
<laughs> Oh yeah, baby, feels like a hot tub.
เจ๋งไปเลย ยังกับอ่างอาบน้ำแน่
Too bad you made me feel like the queen of assholes because I wanted that cash stash.
เธอทำฉันรู้สึกว่าฉันนี่ แย่มากเลยเพราะว่าอยากจะขโมยเงินนั่น
Tell me you're not gonna stand there watching me like a zombie.
อย่าบอกนะว่าจะยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็มองฉันอย่างกับว่าตัวเองเป็นซอมบี้
Don't you dare!
อย่าบังอาจเชียวนะ
Come stop me, hippie!
แน่จริง ก็ลงมาเซ่มาเฮป ปี้ก็ได้เรียกร้องเองนะ
Okay, you asked for it.
Cowabunga!
ดูสิมี
Why, look, an otter in my water.
แม่ตัวนาคอยู่ในน้ำของ ฉัน
Dun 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 dun. You are so obvious.
เธอนี่จริงๆเลยฉันยังกลัวเพราะว่า
And I still get freaked out by that movie, so stop.
หนังเรื่องนั้นอยู่เลยนะพอได้แล้วนะ ฉันดูหนังที่มี
I can't even watch any of those shark shows.
ฉลามไม่ได้อีกเลยอ่ะ
I'll just rewind and harpoon you.
เดี๋ยวฉันจะย้อน เวลาไปแล้วก็โดดทิ่มเธอ
Otter's revenge. Cheater.
ขี้โกง
Yeah, you wouldn't know about that.
เธอจะ รู้ได้ไงล่ะ
I wish Rachel was here.
ฉันอยากให้เลเชลอยู่ที่นี่จัง เขาน่าจะชอบอยู่ที่นี่ตอน
She would totally love being in here at night.
กลางคืนแบบนี้ อยากให้ เธอสองคนได้เจอกันจัง
Wish you guys had met each other.
We will.
เดี๋ยวเราก็เจอ
With all the stuff going on,
จากหลายอย่างที่เกิดขึ้น ฉัน เริ่มคิด แล้วว่าทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกัน
I'm starting to think everything is related, and I want to find out for Kate's sake.
และ ฉันก็อยากหาคำ ตอบเพื่อเคสด้วย เขา เกือบตายนะวันเนี้ย
She almost died today.
Your power is changing everything, Max.
พลังของเธอเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างแม็กซ์ โดย เฉพาะตัวเธอ
Especially you. I can already tell.
ฉันบอกได้เลย เธอไม่ใช่พวกปอดแหกอีกต่อไปแล้ว
You're not so chicken shit anymore.
Thanks, girlfriend.
ขอบใจนะเพื่อน
You know what I mean.
เธอรู้ว่าฉันหมายความว่าไงน่ะ เธอกลายเป็นอย่างกับว่า
You're becoming like
พลังแห่งธรรมชาติน่ะ
this force of nature.
More like luck of nature.
ดวงแห่งธรรมชาติสิไม่ว่า
Come on, my power failed trying to rescue Kate.
ไม่เอา น่าพลังของ ฉันช่วยเคสวันนี้ไม่ได้นะ
Maybe I'm just stumbling back and forth in time.
บางทีฉันอาจจะ ติดไปไปมาๆในห้วงของเวลา
For what reason?
เพื่ออะไรกันล่ะ
You didn't stumble when you saved me, Max.
เธอไม่ได้ติดขัด เลยตอนที่ช่วยฉันแม็กซ์
Not that time.
ครั้งนั้นน่ะไม่ติด แต่เป็นเพราะว่าเธออยู่ที่
But that's because you were there to kickstart my power.
นั่นต่างหากที่กระตุ้นให้ฉันมีพลังนี้ขึ้นมา
So it's time to start moving forward in time.
งั้นก็ได้เวลาก้าวไป ข้างหน้าแล้วสิ
And
แล้วเราก็มีอะไร บางอย่างที่เชื่อมกันเพราะว่าถ้า
we're obviously connected since without me, you would have never discovered your power, right?
ไม่มีฉัน เธอก็ คงไม่มีพลังนี้ใช่ไหมล่ะ
Absolutely.
ใช่เลย
You make me feel like I know what I'm doing.
เธอทำให้ฉันรู้สึก ตัวว่าฉันทำอะไรได้บ้าง แล้วเธอก็ทำให้ฉันรู้สึกว่า
And you make me feel like I have a reason for still being in Arcadia Bay.
ฉันยังมีเหตุผลที่อยู่ต่อไป
I hope so.
ฉันก็หวังว่าอย่างนั้นนะ
Stop being so goddamn humble.
เลิกถ่อมตัว สักทีเถอะน่า
You're like the smartest, most talented person I've ever known.
เธอเป็นคนฉลาด ที่สุดเท่าที่ฉันเคยรู้จักมาเลย
More than Rachel Amber?
มากกว่า เรเชลแอมเบอร์งั้นเหรอ
Dude, I'm not her groupie, okay?
นี่ ฉันไม่ได้คลั่งเขานะ แล้วฉันก็รู้ว่าเธอ
And I'm sure you have Blackwell bros all over you.
มีเพื่อนที่แบล็ กเวลแอบปลื้มเธออยู่ นี่ อย่างเช่นวอร์เรนไง
Like Warren.
วอร์เรนก็นิสัยดีนะ
Warren is nice.
<laughs> Nice.
ดีเหรอ
Ouch.
อุ้ยงั้นก็ แปลว่าเป็นได้แค่เพื่อนนะสิ
That means friend zone.
No, he's really cool.
ไม่ เขาเจ๋งจริงๆ
It was so sweet when he stood up to Nathan.
มันเจ๋งมาก เลยตอนที่เขาสู้กับเนธันน่ะ
But
แต่ฉันยังไม่ได้บอก
I haven't told him about my rewind power.
เขาเรื่องพลังย้อนเวลาของฉันเลย
No worries.
ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเธอ เข้าใจตัวเองเมื่อไหร่
Once you get over yourself, you're gonna make the world bow.
เธอจะทำให้ทั้งโลก ก้มหัวให้เธอได้เลย ก็ตราบเท่าที่เธอยังอยู่กับฉัน
As long as you're there with
Don't look so sad.
อย่าทำหน้าเศร้าไปนะ ฉันไม่ทิ้งเธอไปไหนหรอก
I'm never leaving you.
me. Now I'm getting cold in here.
ฉันเริ่มหนาวแล้วสิ
Because we're yapping instead of attacking each other, otter versus shark style.
ก็เพราะว่าเรามัว แต่พูดมาก แทนที่จะสู้กันนะ สิ ตัวหน้าสู้กับฉลามไง
I think I've had my pool experience for the year.
ฉันคิดว่าฉันว่ายพอแล้ว ล่ะ
Let's jet.
ไปกันเถอะ
Let's call it a draw.
ถือว่าเสมอละกัน ขึ้นจากสระ
I'm gonna freeze my ass off when I get out.
ไปฉันต้องหนาวตาย แน่ๆเลย
Gross.
อี ฉันรู้สึกอย่างกับว่าเราเพิ่งไปว่ายน้ำที่
I feel like we just went swimming in Chlorine Bay.
อ่าวคลอรีนมางั้น แหละเธอ
You look cute with your hair soaked in chemicals.
ดูน่ารักดีออกตอนที่ผมเธอเปียกไปด้วยสารเคมีน่ะ
Thanks. You would know.
ขอบใจนะ อะ ไปซ่อนเร็ว
Hi!
เวละ ใครมาวะ ต้องไปซ่อนเหรอ ซ่อนที่ไหนอะ
We have to go now.
เราต้องรีบไปแล้ว แทนที่จะซ่อนเราหนีเลยไม่ได้ได้ไงฮะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเพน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  ไปคุมทางออกทุกทาง
Are you shitting me?
ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย
Dude, hide, like when we were kids.
ซ่อนสิ เห มือนตอนเด็กๆไง
I could use my power,
ฉันน่าจะใช้พลังหรือ ไม่ก็หาที่ซ่อนหรือไม่ก็
or just look for a hiding spot,
ทั้งคู่เลย
or both.
Where are they?
พวกนั้นอยู่ไหนเนี่ย เวรกรรมเอ้ย
Hello?
เดี๋ยวนะ ย้อนเวลาได้ไหม ไม่มีจุดให้ย้อนนะจะย้อนไปไหนวะไม่มี ต้องแอบเหรอแอบที่ไหน <laughs> ล็อกเกอร์ก็เล็กเหลือเกิน เอ้ยเดี๋ยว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  พี่ยามหน้าขาว
Hello? Anybody there?
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
Better not try any Halloween pranks after today.
เวนเอ้ยเข้ามาทำไม
I'm serious. I heard something over here.
ไม่มีไม่มีไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้นแหละอย่า
Who's here?
ไม่ม
I got a flashlight and a stick.
ี บอกแล้วว่าไม่มีค่ะเดี๋ยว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 
Hey!
โดนเจอ <laughs> เดินไม่ทัน ย้อนใหม่ย้อนใหม่ย้อนใหม่ โถ่ย
Hello?
นี่ต้องเล่นไล่จับจริงๆเหรอเนี่ย ไม่มีเสียงอะไรสักหน่อยจะเข้ามาทำไม
Hello? Anybody there?
ไม่มีคนอยู่ ยังจะ เข้ามาอีก
Better not try any Halloween pranks after today.
โอ้ย
I'm serious.
โอ้ยมันต้องเดินมาแน่ๆทางเนี้ยชัวร์ๆโอ้ยโอ้ยอย่าไม่ได้ยินไม่ได้ยินหูฝาดหูฝาดหูฝาด
I heard something over here. Who's here? I got a flashlight and a stick.
เดินมาปะวะ เอ้ยนั่นไงเดินกลับไปนู้น อย่ามาอย่ามา เอาไม่ใช่พี่ยามหน้าขาวนี่หว่าเฮ้ยอย่าเร็วเร็วเร็วไปเร็วเร็วไปเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ออกไปเลยโอ้สองคนเลยเหรอ ไม่ใช่พี่ยามหน้าขาวนี่หว่า เร็ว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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เวรกรรมเอ้ย มีทางออกตรงนี้ไหมเนี่ย
We are so invisible.
พวกเราหายตัวได้
Let's bail.
เพ่นกันเถอะ อู้ รอด
Wait!
เดี๋ยว กลับ
Turn around! They're coming!
เขากำลังมา
We have to find another way out.
เราต้องหาทางอื่น แล้วล่ะ
Oh, this is bullshit.
บ้าบอสิ้นดีเลย
You can't go back to your dorm now.
เธอกลับไปที่หอไม่ได้นะ เธอเป็นผู้ต้องหาหลบหนีของแบล็กเวลแล้วไปบ้านฉันนะคืนนี้
You're a Blackwell fugitive. Crash at my place tonight. You want me to crash where the Blackwell security officer lives so I'll be safe?
เธออยากให้ฉันไป นอนในบ้านที่ หัวหน้ารปภ. อยู่เนี่ยนะ โอเค
Okay. Into the car.
ขึ้นรถเร็ว
Get in!
ขึ้นมา ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วเจอกันนะไอ้พวกบ้า แม็กซ์เธอสุดยอดเลยพวกเรานี่เจ๋งไปเลย
Max, you rock! We are so fucking awesome! Yes, we so are.
ใช่ พวกเราโคตรเจ๋งไปเลย โอเค เราก็หนียามรอดมาได้ครับ เดี๋ยวผมขอหยุด part นี้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อ part หน้าละกัน ขอบคุณที่รับชมกันมานะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีครับ